ครับอยู่กับช่องบ่าวเอ็กบ้านนาครับผม มาครับผมเมื่อนี้พามาหาอยู่หากินครับผม ตกปลากดกลางคืนครับผม ไปครับผม เดี๋ยวพาไปดูผลงานก่อนครับผม นี่ครับผมผลงานเรา เป้าหมานครับ นี่ครับผมกำลังพากันตกครับผม กำลังพากันนั่งตกครับผม เหยื่อก็สองกระปุกเลยครับผม คนละกระปุกครับ ไปครับผมขออนุญาตไปหาปลากันต่อก่อนครับผม นี่ครับผม ไซส์มินิครับผมประมาณนี้ครับผม เอ้ย เอา ครับผมเบิ้งไปน้ำกันครับผม พอได้กินครับผม สุดยอดครับผม เอาครับปลดให้หน่อยครับผม เอาหลุดแล้วครับผม นี่ ก็ระวังด้วยครับผม เพราะว่าเขามีเหยียงครับผม ไปครับผมขออนุญาตไปหาต่อครับผม มาครับผมสอนวิธีการใส่เหยื่อเหมือนเดิมครับผม นี่ครับผม
เน้นเยอะ นี่ประเด็น
ไปครับผม ไปหากันต่อครับ โอ้ยดูครับผม เบ็ดง้างเลยครับผม เกาะปูนครับผม โอ้ย เดี๋ยวไปเปลี่ยนเบ็ดก่อนครับผม เดี๋ยวไปขออนุญาตไปเปลี่ยนเบ็ดก่อนครับผม ไปเลย เอาครับผมสรุปไม่เปลี่ยนแล้วครับผมเบ็ด ก็พอได้กินแล้วครับผมดูผลงานครับผม สุดยอดครับ เอาครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกับบ่าวเอ็กบ้านนาด้วยครับผม ขอบคุณครับผมที่ติดตามครับ ปรากฏไซส์สวยๆครับผม